ยินดีต้อนรับสู่ challenge ทำอาหาร ทุกคนได้โปรดทำเค้กสวยๆให้หนูด้วยค่ะ ได้เลย ก่อนอื่นเอาหม้อต้มน้ำลายกบมา ใช่แล้วกลิ่นชวนสะพรึงมาก แต่ฉันมั่นใจมันสุดยอด จากนั้นใส่เยลลี่ลูกตาลงไป นี่เป็นหนึ่งในสูตรอาหารที่น่าขนลุกที่สุดในครัวของฉันเอง สิ่งสำคัญก็คือผสมทุกอย่างให้เข้ากัน ด้วยเครื่องผสมแบบนี้ เปิดความเร็วสูงสุดเพื่อให้ได้แป้งโดที่สมบูรณ์แบบ ทีนี้ก็ใส่ในแม่พิมพ์ได้ และจากนั้นไปนั่งผ่อนคลายกันที่บนเก้าอี้ไฟฟ้าตัวโปรดของฉันเอง และเป็นการอบเค้กไปด้วยกัน ติงเปิดเครื่องเลย โอ้ใช่ขนลุกไปทั้งตัวฉันชอบ รู้สึกว่าเหมือนโดนจั๊กจี้อยู่ แต่เค้กของฉันก็พร้อมแล้ว ทีนี้ก็มาทำกัน เค้กที่อร่อยที่สุดต้องมีสามชั้น และมีครีมเบอร์รี่หวานๆ และส่วนผสมลับของฉันเอง ต่อให้ทรมานฉันฉันก็ไม่บอกหรอกนะ แต่ก็ได้วันนี้ฉันอารมณ์ดีมาก ฉันเลยจะเปิดเผยความลับของฉัน นี่คือน้ำเชื่อมเบอร์รี่หวานๆที่มีรสชาติสุดยอดมาก ใช่ นี่เป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่เธอเคยลอง กินให้อร่อยนะ ฉันชอบช็อกโกแลตมากๆ เพราะงั้นฉันเลยใส่มันลงไปด้วย มันจะเป็นเค้กช็อกโกแลตก้อนใหญ่ให้น้องสาวของฉัน ฉันรู้ว่าเธอชอบช็อกโกแลตเหมือนกันแหละ เออเย่ ฉันได้แป้งโดเจ๋งๆแล้ว แค่ต้องรอให้มันแข็งตัวก่อน แล้วเป็นยังไงบ้างเชฟ มีเพียงแค่ไม่กี่คนเท่านั้นที่รู้เคล็ดลับของการทำครีมที่สุดเด็ดแบบนี้ ในการทำครีมชีสนั้นที่อร่อยและก็นุ่ม เราต้องเอาไปตีในเครื่องผสม ไม่ใช่ความเร็วสูงสุดอย่างเวนส์เดย์ แต่ตีด้วยความเร็วต่ำแบบนี้ โอ้ สีสวยงามมาก สดใสจริงๆ กลิ่นก็หอมฟุ้งไปทั่วครัว ได้เวลาเทแป้งลงไปในแม่พิมพ์ ให้มีสีสันเหมือนที่เจสชอบ ฉันรู้ว่าเธอชอบอะไร ว้าว นี่มันวิเศษมากเลย เค้กของฉันก็ออกมาน่ากินสุดๆ แค่มองก็น้ำลายไหลแล้ว แต่ยังไม่พอนะ ทีนี้มาเพิ่มนูเทลล่ากัน น้องสาวต้องมีความสุขแน่นอน โอ้ใช่ เจ๋งจังเลยอ่ะ ฉันอยากกินเองด้วยซ้ำ ใส่นูเทลล่าที่เหลือลงไปเยอะๆ และจากนั้นก็โรยด้วยลูกกวาด เอ็ม แอนด์ เอ็ม ใช่แล้วมันมีหลากสีแล้วก็สวยงาม พร้อมแล้ว ว่าไงคะเชฟ เธอพูดถูกจริงๆ ได้เวลาตกแต่งเค้กแล้วล่ะ ส่วนเค้กของฉันนั้นตกแต่งด้วยช็อกโกแลตหลายสีที่เป็นสีรุ้ง ใช่แล้วล่ะ นี่มันสวยงามมาก และก็เป็นมืออาชีพ เหลือแค่ต้องเพิ่มลูกกวาดแบบนี้ เท่านี้ก็พร้อมแล้ว เอาล่ะ พวกเรามีเค้กเยลลี่ลูกตาจากเวนส์เดย์ ผลงานชิ้นเอกแสนหวานจากเชฟ และเค้กช็อกโกแลตแสนอร่อยจากพี่สาวบริตนี่ บอกพวกเราได้ในคอมเมนต์ว่าเธอจะโหวตให้ใคร โอ้โห นี่ของฉันเหรอ เจ๋งจังเลย เค้กดูเลอะเทอะนิดหน่อยอะแต่หวังว่ามันจะอร่อยนะ อืม ไม่เลว หนูชอบ พี่เก่งมาก แล้วมีอะไรอีกบ้าง เค้กของเวนส์เดย์ดูน่าขนลุก แต่ของเชฟดูเจ๋งมาก งั้นมาเริ่มจากก้อนนี้กัน อะไรกันเนี่ย เป็นสายรุ้งที่สวยงาม มาลองกัน อืม นี่เป็นเค้กในฝันของหนูเลย และยังมีช็อกโกแลตด้วย วิเศษมาก มีอมยิ้มอีกอะว้าว วิเศษเลย หนูมีความสุข แล้วเค้กของฉันล่ะ แม่จ๋า ลูกตา ถึงเป็นเยลลี่ แต่ทำให้หนูกลัวอยู่ดีอะแต่มันก็คุ้มค่าที่จะลอง โอ้โห ต้องอย่างนี้สิ อร่อยจังเลย หยุดไม่ได้แล้ว หนูมีความสุขมาก โอ้แล้วใครชนะดีนะ ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลย ผู้ชนะก็คือเวนส์เดย์ ไม่แปลกใจเลย ขอบคุณ แบบทดสอบต่อไปก็คือมิลค์เชคทำให้หนูหน่อยนะคะ ไม่มีปัญหา ฉันจะทำเครื่องดื่มจากผลไม้สดๆ ตะกร้าใบนี้มีทุกสิ่งที่ฉันต้องการแล้ว ก่อนอื่นเลยนะ สตรอเบอรี่ที่สุกมาก จากนั้นต้องหั่นก่อน น้ำสตรอเบอรี่น่าเบื่อมาก แนะนำอะไรติง ไอเดียเยี่ยมเลย ตะกร้าของเชฟมีเบอร์รี่อยู่แน่ๆ ไปเอาให้ฉันเดี๋ยวนี้ เร็วเข้า เก่งมากติง และนี่คือบลูเบอร์รี่ที่ฉันต้องการ ฉันทำเครื่องดื่มที่ทุกคนต้องคลั่งไคล้ สูตรนั้นง่ายมาก ต้องมีบลูเบอร์รี่สีดำที่สุด ในนมขาวกว่าหิมะ และเวทมนต์อีกเล็กน้อย ใช่แล้วจงกลายเป็นกรีมัสเชค มันคือเครื่องดื่มที่ทำให้ฉันชนะ challenge ได้แน่ๆ วิเศษมาก ยังขาดแค่หลอดเท่านั้น เท่านี้ก็เสิร์ฟได้แล้ว เราหั่นสตรอเบอรี่เสร็จแล้ว ไม่เข้าใจเลยตะกร้าของฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย ในขณะที่เชฟไม่ได้มอง เรามาขโมยแก้วของเธอกัน ฉันต้องการผลไม้อย่างอื่น โอ้ไม่นะ แก้วของฉันมันหายไปหมดแล้ว ฮะ ตลกจัง เอาล่ะ ได้เวลาทำเครื่องดื่มให้น้องเจสแล้ว ก่อนอื่นก็เทนมใส่แก้ว และจากนั้นเติมน้ำเชื่อมหลากสีแสนอร่อย และก็ผสมให้เข้ากัน นี่คือรสบลูเบอร์รี่ และนี่คือสตรอเบอรี่ และนี่คือช็อกโกแลต เยี่ยมมาก และผสมให้เข้ากัน เชฟยังไม่รู้อีกด้วยว่าฉันเอามานะ ตลก ทุกอย่างหายหมดเลยฝันเราชัดๆ เราพร้อมแล้วนะเชฟ ฉันเข้าใจแล้ว มันคือการแข่งขัน ไม่มีทางฉันยังเสียสติไม่ได้ ต้องมาสร้างผลงานชิ้นเอกกัน ตั้งใจดูให้ดีๆนะ เครื่องดื่มจากฉันทำมาจากสับปะรด และจะทำในเปลือกสับปะรดไปเลย ดีจังที่สามารถเสียบเครื่องปั่นลงไปได้ แล้วจะทำสมูทตี้ ทีนี้ก็มาเพิ่มสตรอเบอรี่กัน ฉันแก้ไขปัญหาได้อย่างยอดเยี่ยมเลย แต่ยังขาดอะไรไปสักอย่างนะ อืม ฉันคิดว่าฉันมีแผนสำรองแล้ว ไม่ ไม่ใช่ซอสมะเขือเทศ ขนมปังก็ไม่ ฉันว่ามีของที่น่าสนใจมากกว่านี้นะ โอ้ใช่ ฉันเจอมันแล้ว มันคือชามกีวีที่มีส้มที่ฉันเตรียมไว้ ได้เวลาตกแต่งค็อกเทลของเรา ดูน่าทึ่งมาก กินให้อร่อยนะเจส ในขณะที่เจสเลือกผู้ชนะอยู่ เธอสามารถโหวตผู้ชนะของตัวเองได้ในคอมเมนต์นะ กดไลค์ให้ผู้เข้าแข่งขันที่เธอชอบ และคนนั้นจะได้รับรางวัลขวัญใจมหาชน พร้อมไหม กินได้เลยเจส เออเย้ เดี๋ยวก่อนนะ พี่ทำอะไรเจ๋งๆให้ดู วิธีดื่มเครื่องดื่มแก้วนี้เธอต้องผสมกัน อืม เข้าใจแล้วเจ๋งมากเลย มาลองกันเถอะ นี่มันสุดยอดมาก ทุกรสชาติผสมกันอยู่ในปาก และกำเนิดรสชาติใหม่ ไม่เลวหนูชอบ เย้ แล้วเธอล่ะเวนส์เดย์มันทำให้หัวเธอระเบิดนะ น่าสนใจจัง กลิ่นที่คุ้นเคย โอ้ นี่มันคือ Grimace Shake ไม่เลว เก่งมากเวนส์เดย์ขอบคุณนะ เชฟเป็นยังไงบ้างคะ รีบมากินสมูทตี้หน้าร้อนของฉันเลย ขอบคุณค่ะ เธอชอบไหม ใช่แล้วค่ะเจ๋ง สดชื่น ต้องอย่างนี้สิ สมบูรณ์แบบ โอ้ ใครจะชนะดีนะ ท่านผู้ชม โอ้ หนูชอบสตรอเบอรี่ด้วยอ่ะ นี่มันวิเศษมาก หนูตัดสินใจแล้วเชฟเป็นผู้ชนะ โอ้เย่ขอบคุณนะเจส ต้องมีวันของฉันบ้าง ขอบคุณทุกคนสำหรับการโหวตเข้ามาในคอมเมนต์ กดไลค์คำตอบที่เธอเห็นด้วยนะ และอย่าลืมกดติดตามช่องของเรา แล้วเจอกันใหม่นะเพื่อนๆ บาย